นับ
นะ
one
2 3 4 5
five
6
six
7
seven
8
eight
9
nine nine แล้วอะไร
10.
10 เนาะโอ้ยเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยลูกโอ้ยแก้มใส พรุ่งนี้หนูก็จะครบ2
Cow.
ขวบ 5 เดือนแล้วใช่ไหมคะ คุณลูกสาวของแม่ แก้มใส แหมสมองเธอนี่เยี่ยมเลยนะ ความจำเป็นเลิศอ่ะท่องเลขดิลูก1 2 3 ดิ
Wow, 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 wow.
เทใหม่สิลูก เทใหม่สินับ
Num, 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 num.
1 2 3 ดินะไหนเลยลองใหม่ลองใหม่อะนะ1 2 3นะลูกนะ เทใหม่ว่าเปิดอ่ะอ่ะหนึ่งนะหนึ่งอ่ะหนึ่งเลยอ่ะหนึ่ง
1 2
สองเออเก่งมาก
3
สาม
4
สี่
5
ห้า
6
หก
7
เจ็ด
8
แปด เก้า
9 10.
วีตบมือดิตบมือดิเธอเก่งมากเลยอ่ะ แก้มใสเธอต้องทั้งภาษาอังกฤษได้นะ แล้วก็อาราบิกได้ด้วย น่ารักมากเลย
Yum, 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 yum.
นี่ แค่ 2 ขวบ 5 เดือนนะคะ นางเก่งมากเลย ช่วงนี้สมองดีมากเป็นเด็กที่น่ารัก
Ah, vegan.
มีความฉลาดเฉลียวนะคะ
<laughs>
สอนอะไรก็รู้หมดนะคะ ไม่ว่าจะมีขยะในมือก็ไปทิ้งขยะนะคะ
Yum, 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 yum.
เขาจะฉลาดมากเลย สมองดีมากนะคะ ฝาก ติดตามแก้ม
Yum, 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 yum.
ใสด้วยนะคะ Channel แก้มใสนะ คะ
Wow, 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 wow.
ฝากไว้ด้วยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
Wow.
สวัสดีค่ะ
Me.
บ๊ายบายดิ bye ดิลูกอะ
My.
bye เก่งมากเลย